สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ในส่วนของ Candy Toy Shodo Kamen Rider X ใน wave ที่ แปด นะครับ ในชุดที่ แปด นะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับ กล่องของ Kamen Rider Blade นะครับ แล้วก็ Kamen Rider Stronger Charge Up นะครับ แล้วก็ Kamen Rider Stronger ธรรมดาร่างธรรมดา และรถมอเตอร์ไซค์นะครับของเขานะครับ ตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องประกอบเองนะครับ ก็จะใช้ สอง กล่องในการประกอบนะครับ เพื่อที่จะได้รถมา หนึ่งคันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นอีกกล่องหนึ่งเลย ซึ่งเป็นกล่องมี option เสริมประเภทออย่างตัวนี้ครับ จะเป็นสติกเกอร์ติดกับพลาสติกนะครับ เป็นเหมือนเอฟเฟกต์ตอนที่พระเอกกำลังจะใช้ท่ากระโดดถีบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น part ที่เอาไว้เปลี่ยนนะครับ กับตัวมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้คันเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นมอเตอร์ไซค์เบาะสั้นนะครับ แล้วก็ท่อท่อสีแดงข้างเดียว ซึ่งจะเป็นเวอร์มอเตอร์ไซค์ของเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเบาะสั้นนี่ฮะถอดเปลี่ยนตรงนี้นี่นะครับ เบาะสั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเวอร์ชันเบาะสั้นเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เลยก็ไว้เด็ดแผงอย่างนี้แหละนะฮะ แล้วก็ option มือ มือของ Rider Blade นะครับ แล้วก็อาวุธที่ทำสีให้กล่องของเขา มันเป็นอาวุธที่ไม่มีการลงสีให้เลยนะครับ ไม่มีการลงสีให้ฮะนี่ฮะ แต่ว่าอีกกล่องหนึ่งลงสีให้สามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ จากตัวนี้ฮะ ตัวแผงนี้มาเปลี่ยนกับตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็แขนเวอร์ชันที่มีเล้า Absorber หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ที่เอาไว้อัปเกรดร่างของ Rider Blade นะครับ ให้เป็นร่างแจ็คกับร่างคิงนะครับ เอาไว้เปลี่ยนนะครับ มือ เวลาถือการ์ดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของตัว figure กันนะครับ สำหรับตัวแรกเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ Kamen Rider Stronger นะครับ เวอร์ชันแบบ ปกตินะครับ ยังไม่ Charge Up นะครับ ก็คือตัวรูปร่างนะครับ ใครเคยเก็บสะสมตัว Shodo Kamen Rider versus วี เอส แบบเวอร์ชันแรกนะครับ คือ แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่การลงสี นะครับ สีตัวหน้า ตัวหน้าอะไรรูปร่างอะไรเนี่ย เหมือนกันหมด บล็อกเดียวกันเลย หรือผมสังเกตไม่ไม่เห็นเอง แต่ว่า รู้สึกเลยว่ามันเหมือนเดิม ยังไง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบ ระหว่างตัว SHODO-X แล้วก็ Shodo Versus นะครับ ว่าตัว Stronger เนี่ยมันต่างจากตัวเก่ายังไง นอกจากแถมมอไซค์มาให้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ดูตัวนี้นะครับ แขนเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ เปลี่ยนอะไรก็คือเขายกได้แค่นี้เพราะว่าติด ติดส่วนนี้ตัวส่วนนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนอ่อนนะครับ ปกติ ขออภัยนะครับ ปกติ เขาจะทำชิ้นส่วนอ่อนมานะครับ ตัวอื่นเนี่ย เพื่อที่จะยกแขนได้ แต่ตัวนี้จะ ติดนิดนึง คือจะยกค่าแขนเฉียงๆไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ข้อศอก ข้อศอกอะไรก็ประมาณนี้ องศา มือก็หมุนประมาณนี้นะครับ หัวก็ เขาเป็นยางครับ เป็นยาง ซึ่งก็ไม่น่ากลัวเรื่องหล่นหัก นะครับ โอเค ท้อง นะครับ แต่ว่าก้มได้ไม่มาก ไม่ได้เยอะอยู่ แต่ก็ก้มได้น้อย ขาก็ประมาณนี้ ยืดอะไรไม่ได้เหมือน ไรเดอร์หนึ่งนะครับ ยืดไม่ได้ ข้างขาคือ บล็อกเดิมเลย จาก Versus สีอะไรนี่ ผมถือว่า พัฒนาขึ้นนะ ทำสีดูดีขึ้นแหละ จาก จาก Candy Toy Kamen Rider วี เอส แต่ นั่นแหละครับ ไม่ลงสีด้านหลัง นะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตัวต่อไปเลยก็คือ Kamen Rider Stronger Charge Up นะครับ ตัวต่อมา Kamen Rider Stronger Charge Up นะครับ ร่างอัปเกรดของ Kamen Rider Stronger นะครับ ก็เหมือนตัวแรกเปรียบเลยครับ จุดขยับอะไร เหมือนกันนะครับ หัวก็บิดหมุนประมาณนี้ เขาเป็นยางนะครับ ก็โอเค เหมือนเดิม เหมือนตัวเมื่อกี้เป๊ะ เปียบ โอเค แขนหลุดนะครับ เปลี่ยนแขนก็ง่ายๆฮะ ก็ถอดเสียบนะครับ โอเค เข่าก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ๋อ ฝ่าเท้ามีรอยด้วยฮะ ทำรองเท้า ทำลายรองเท้านะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า Shodo เนี่ย ลายรองเท้าเนี่ย เขาจะเหมือนกันทุกตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุตส่าห์ทำแล้ว เหมือน เหมือนก๊อปก๊อปขามาเหมือนกันทุกตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เติมสี เติมสีให้เขา ไม่ได้ทำแกะลายให้ ทำสีให้ นอกนั้นขาเหมือนกันหมด ง่ายดี โอเค ต่อไป Kamen Rider Blade นะครับ ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Kamen Rider Blade นะครับ ผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีพัฒนาการค่อนข้างจะดี คือตัวนี้เป็นเขาเพิ่งมาผลิตนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่เหมือนตัว Stronger เมื่อกี้ที่เขาเคยผลิตมาก่อน แต่ว่าตัวนี้เขาผลิตมาครั้งแรก แต่ว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลย ผมถูกใจเลยแหละ รูปร่างอะไรนี้ โอเค มันติดผอมแหละ เพราะเป็นสไตล์ของ ของเหมือนกับงานญี่ปุ่นของเล่นญี่ปุ่น ผมสังเกตเขาชอบทำให้มันผอมๆ แต่ว่าตัวนี้คือถึงผอมแต่ผมว่าดูสวยนะ สัดส่วนโอเค ถึงจะผอมแต่มันก็ยังดูสวยอะ สวยสวยเลยล่ะ นะครับ ก็เหมือนกันก็คือลงสีไม่ครบนะครับ แถบๆอะไรพวกนี้คือเขาลงสีไม่ครบแต่ว่าก็ทำสีดีแหละ แต่แค่ไม่ครบ ใครมีฝีมือในการแต้มสีผมแนะนำให้แต้มเถอะครับ ทำสีเถอะ ผมว่ามันมันโอเคเลยแหละ มองเผินๆนะ จัดท่าดีๆนะ ผมมองว่าก็ดูละไม้คล้าย Figuarts กันเลยทีเดียว พูดเหมือนอวยนะเนี่ย แต่ก็ก็ดูดี ผมว่าดูดีนะสำหรับ Kamen Rider Blade นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูจุดขยับนะครับ จุดขยับเขาก็เนี่ยฮะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือส่วนใหญ่ Shodo เนี่ยเขาเขาไม่ค่อยทำเกาะส่วนไหล่ ผมไม่เข้าใจ เขาจะทำมาเป็นยาง อย่างเงี้ย เป็นยาง ซึ่งถ้าโพสท่าอย่างนี้เราเก็บไว้นานๆเนี่ย ยางมันจะไม่คืนรูปก็อาจจะมีปัญหาหน่อย แล้วอนาคตยางจะแตกไหมอะไรยังไงสำหรับบ้านเราก็ไม่แน่ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ ส่วนที่ทำด้วยยางสักเท่าไหร่ น่าจะทำเป็นสองชิ้นแล้วก็ขยับได้ มีจอยติดขยับได้อะไรก็ว่าไปแต่เขาไม่ได้ทำนะฮะ การลงสีโอเค ก็ มันก็สีสดดีแต่ก็มีเลอะบ้างนะครับ สีลงสีไม่ครบ แต่เอาจริงๆมันก็ตามราคาละครับ ราคา Candy Toy เนาะ มีฝีมือซื้อมาแล้ว มาแต้มสีทำสีเพิ่มผมว่าตัวนี้โอเคนะครับ จุดขยับโอเค โมมากลืมจุดขยับเลย นี่แขนนะครับ แขนนี่เหมือนเหมือนกันเลย Shodo เหมือนกันทุกตัว ไหล่ก็จะว่าไปเมื่อกี้ที่พูดถึงสตรองเกอร์ติดแขนพอมีเกาะไหล่แบบนี้ มันก็น่าจะค่าเท่ากันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่ามันยกไม่ขึ้น แต่ก็โอเคก็ยังยังยังยกได้บ้างเนาะ หัวก็หมุนได้นะครับ ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ก้ม ก้มก็ได้เยอะอยู่ เอวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เข่าเท้านะครับ อุ้ยหลุดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอ้อลืมบอกไปตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันพัฒนานะครับ คือเบ้าตรงนี้นะครับ ก็สามารถดึงลงมาได้ นี่ให้มันยาวๆ เพื่อที่จะทำลูกเตะอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ฉีกขาได้สุดกว่า นี่ถือว่าโอเคเลย ไม่ไม่ค่อยรู้สึกถึงความโบด้วยนะครับ โอเคเลยแหละสำหรับตัวนี้ แล้วเขาก็จะมี part เสริมจากชุดกล่อง กล่อง part เสริมที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับ พวกดาบอะไรพวกนี้เอามาสามารถเอามาสลับเล่นได้นะครับ ที่ปอกดาบอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรถนะครับ ครับสำหรับรถของ Kamen Rider Stronger นะครับ มอเตอร์ไซค์นี่นะครับ งานถือว่าโอเคทำได้ดีทีเดียว ถ้าสมมุติว่ามีฝีมืออย่างที่บอก แต้มสีหรือทำสีพวกเครื่องนี้ผมว่าได้บัตรหรือว่าทำพวกตัดเส้นอะไรผมว่าน่าจะสวยขึ้นเยอะเลยแหละนะครับ รถเนี่ยเราจะต้องประกอบเองคล้ายๆพาโม ซึ่งข้อเสียของเขาคือ วิธีการต่อในกล่องเนี่ยทรมานสายตาคนแก่มากๆ ใครสายตาไม่ดีเนี่ย กล่องวิธีวิธีมันอยู่ในกล่องแล้วกล่องก็เล็กตัวอักษรก็เล็ก กว่าจะประกอบได้นี่เจ็บตาเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้ถือว่าโอเคนะครับทำสวยดีแต่ว่าก็สีสันเขาจะน้อยนิดนึงพอตามดีไซน์เดิมนะฮะ โอเค นี่สวยงามนะครับ และนี่ครับ เมื่อ นำมาเล่นกับ Kamen Rider Stronger นะครับ เอามานั่งด้วยกัน ความรู้สึกถึงพลังกันเลยทีเดียว นะครับ ดูขลังกันเลยทีเดียว ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสามารถเปลี่ยน part เป็นเบาะเล็กได้ ผมเพียงแค่ไม่อยากเปลี่ยนเพราะผมชอบแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ และสุดท้ายไอ้เซตนี่อะฮะ จะบอกว่าไงดี คือเขาให้ตัวพลาสติกใส่มาแล้วก็ติดสติกเกอร์เอง แน่นอนผม ไม่ได้เอาฝุ่นออกให้ดี มีลมอยู่ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผม ผมทำไม่ดีเองนั่นแหละ อันนี้ แต่เนียนนะเนี่ย เนียนนะ ทำรูเอาไว้ ทำรูไว้อะไร เขาเพิ่งขายครับ ลุงปันเพิ่งขาย Candy Toy Candy Toy ที่เป็น stand stand สำหรับเล่นกับพวก Shodo กับโซโดอะไรพวกนี้ครับ แน่นอนมันเอาไว้เล่นกับ stand พวกนั้นนะฮะ เสียบเอาไว้ เอาไว้เสียบ แต่ผมไม่ครับ ผมไม่ได้ซื้อครับ ผมก็จะใช้สติ๊กสติ๊กเกอร์แปะเอาด้านหลังนี่นะครับ แทนนะครับ นั่นแหละครับ ติดสติ๊กเกอร์เสร็จ ก็วางได้แล้ว ไม่ยากเลย ทำบานพับให้หน่อย ให้มันงอๆอย่างนี้หน่อย จบ นะครับ ตั้งปุ๊บ จบ ไม่ต้องซื้อฐานอยู่ครับ อย่างนี้ก็ง่ายๆดี ง่ายๆดีฮะ ด้านหลังติดสติ๊กเกอร์ไป ไม่ตั้งโชว์แล้วก็พับเก็บ แค่นั้นเอง ครับ ก็สรุปท้ายคลิปนะครับสำหรับตัวชุด Shodo X ในชุดที่แปดตัวนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ ถือว่า โอเคนะครับสำหรับผมผมผมชอบอยู่แล้วนะครับ ก็คือยิ่งมาเห็นตัวเบลดที่เขาทำเนี่ย สุดยอดเลยฮะถือว่าถ้ามองว่าแบบนี้ สวย สวยยังกับ Figuarts เวอร์ชันแรกๆครับเวอร์ชันแรกเลยครับ ซึ่งดูดีมากๆเลย ส่วน Stronger นี่ก็น่าเสียดายนิดนึงก็คือ เขาน่าจะมีการเปลี่ยนหัวใหม่ทำ ขาใหม่อะไรก็ได้เพิ่มหน่อย แต่เขาเลือกที่จะทำสีให้มัน สดขึ้นแทน นะครับ ก็ ยังไงสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็คงจะเป็นคลิปเปรียบเทียบระหว่างตัว Kamen Rider Stronger นะครับ ระหว่างชุด Shodo X แล้วก็ชุด Versus นะครับ ก็ขอบคุณ ที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ